สำหรับตะเกียงฉุกเฉินแล้วมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในสวน ถ้าเกิดฝนตกลมแรง อุปกรณ์ให้แสงสว่างเราไม่มี เราสามารถที่จะประยุกต์ขึ้นมาใช้งานได้ ซึ่งในการทำตะเกียงฉุกเฉินหรืออุปกรณ์ก่อไฟฉุกเฉินเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำได้หลายอย่างหลายรูปแบบนะครับ ในวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำอีกรูปแบบหนึ่งโดยการใช้น้ำมันพืชเก่าเป็นเชื้อเพลิงสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะเตรียมอุปกรณ์ในการยึด และก็การบรรจุเชื้อเพลิงก่อน เราก็จะนำเอากระป๋องที่เป็นโลหะมาตัดส่วนที่เป็นฝาด้านบนออก หลังจากตัดเสร็จแล้วก็แต่งขอบนิดนึงนะครับ ต่อจากนั้นให้เราใส่ทรายลงไปให้เหลือพื้นที่ด้านบนประมาณ 1 นิ้ว หลังจากที่เราใส่ทรายลงไปแล้วนะครับ ให้เราเติมน้ำลงไป ให้มันท่วมทรายพอดี เติมน้ำมันพืชลงไป ให้มันมีความสูงขึ้นมาประมาณ 1 เซนตัวนี้เราใช้เป็นน้ำมันพืชเก่า ต่อไปเราจะมาทำในส่วนที่เป็นไส้ตะเกียง ตัวนี้จะเป็นไม้ไผ่ เราจะผ่าซีกนิดนึง จะมีความยาวเท่ากันหรือยาวกว่าภาชนะบรรจุ เราจะใช้สำลีเป็นส่วนของไส้ตะเกียงนะครับ เราจะนำมาพันกับตัวไม้ที่เราเตรียมมา เราจะพันเฉพาะที่ไปแตะกับน้ำมันพืชที่เราใส่ไปแล้ว เราจะใช้ส่วนที่เป็นด้านบนของไส้ตะเกียงเนี่ยไปชุบกับน้ำมันก่อน จากนั้นเราก็เสียบลงไปเลย สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราจะจุดให้ดู หลังจากที่เราจุดไปแล้วนะครับ ไฟก็จะเริ่มติดด้วยการที่ดูดซับน้ำมันพืชขึ้นมา ไม่ใช่การติดที่ไส้ตะเกียงโดยตรง มันจึงทำให้ไส้ตะเกียงของเราเนี่ยอยู่ได้นาน ข้อดีของตะเกียงสูตรนี้นะครับ ตัวที่เป็นภาชนะในการใส่เชื้อเพลิงเนี่ยก็คือเราใส่ทรายกับน้ำลงไปนะครับ มันจะเป็นตัวที่ถ่วงน้ำหนักทำให้ไม่ล้มง่ายไม่เป็นอันตราย ไส้ตะเกียงจะไม่มีการล้มไม่มีการโยก แล้วก็ตะเกียงสูตรนี้นะครับยังอยู่ได้นาน เราสามารถที่จะเติมเชื้อเพลิงได้เรื่อยๆ เปลี่ยนไส้ตะเกียงได้เรื่อยๆ หลังจากที่เราทดลองทำและใช้งานดูแล้วได้ผลดีครับ